ในคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึง power supply นะครับหรือว่าเครื่องจ่ายไฟหรือว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับที่เราสามารถที่จะใช้นะครับแทนแบตเตอรี่ นะครับในวงจรต่างๆได้นะครับ ข้อดีของ power supply นะครับนั่นก็คือเอ่อมันเป็นแหล่งกำเนิดไฟที่เราสามารถปรับแรงดันได้นะครับแล้วก็ปรับกระแสได้ด้วย แล้วก็ใช้แล้วนะครับมันจะไม่หมดนะครับไม่เหมือนถ่านหรือว่าแบตเตอรี่นะครับแต่ว่า ข้อเสียอันนึงของ power supply นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดเราพูดถึง วงจรไฟฟ้าที่เราต้องการ ให้แหล่งจ่ายไฟนั้นมี ความคงที่นะครับของแรงดันอันนี้จะสู้พวกถ่านไฟฉายหรือว่าแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับซึ่งเราก็ต้องลองดูแอปพลิเคชันของเรานะครับว่าเราต้องการแหล่งจ่ายไฟแบบไหนนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราจะแสดงให้เห็นถึงการใช้งานแหล่งจ่ายไฟนะครับทั่วๆไปที่เราหาได้ นะครับว่าเราสามารถใช้งานมันด้วย รูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ครับสำหรับในอุปกรณ์ ที่เราจะใช้นะครับในการโชว์ให้เห็นถึงการทำงานของ power supply นะครับก็แน่นอนก็จะมีตัว power supply นะครับซึ่งก็คือตัวนี้ นะครับอันนี้เป็น power supply ที่ เราเรียกว่าเป็นหนึ่ง channel นะครับ หนึ่ง channel ก็คือสามารถจ่ายแรงดันได้ นะครับหนึ่งช่องนะครับ power supply เดี๋ยวนี้ก็จะมีหลากหลายนะครับบางตัวก็จะเป็นสอง channel สาม channel นั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะมี ตัวขั้วบวกลบนี่นะครับแยกกันนะครับแยกกันอย่างเช่นถ้าสอง channel ก็สามารถปรับสองช่องให้มัน เหมือนกับมีแรงดันที่ต่างกันได้นะครับส่วนนี้เป็นหนึ่ง channel นะครับก็เป็นแบบที่ simple ที่สุดนะครับ เราก็ จะ เปิดเครื่องดูก่อนนะครับ อันนี้เวลาเปิดเครื่องนะครับ ปกติแล้วนะครับบางรุ่นนะครับบางรุ่นจะมีปุ่ม on off อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้คือเปิดเครื่องแต่ว่ายังไม่ได้จ่ายไฟนะครับถ้าเกิดเราอยากจะจ่ายไฟนะครับเราก็ต้องกดปุ่มนี้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดู ครับแต่ว่าบางรุ่นนะครับเวลาเปิดเครื่องปุ๊บก็อาจจะเริ่มจ่ายไฟทันทีนะครับจะไม่มีปุ่มแยกอันนี้ต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดเครื่องโดยที่เเราไม่รู้ว่ามันจ่ายไฟทันทีแล้ว สายไฟที่เราต่อออกมานะครับอาจจะไปต่อกับอุปกรณ์ที่เราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยก็อาจจะทำให้ power supply นั้นเสียหายได้นะครับอันนี้ต้องลองดูให้ดีๆก่อนนะครับทางที่ดีก็คือถอดนะครับ สายไฟทุกอย่างที่ต่อเข้ากับตัว power supply นะครับก่อนที่จะเปิดเครื่อง อันนี้พอดีผม รู้ว่าเครื่องนี้มันมีปุ่มที่จ่ายไฟแยกต่างหากนะครับก็เลยไม่ได้ถอดไว้ตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องที่เราไม่เคยใช้มาก่อนหรือว่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ให้ถอดออกก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดเครื่องนะครับเพื่อความชัวร์ ทีนี้พอเราเปิดเครื่องนะครับ ปกติแล้วนะครับ มันจะมีสองอย่างที่เราต้องปรับนะครับ อย่างแรกที่เราต้องปรับก็คือ เราต้องการปรับให้ความต่างศักย์มีค่าเท่าไหร่ นะครับ อีกอันหนึ่งคือเราจะปรับให้กระแสมีค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่เคยใช้อาจจะงงนิดนึงนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงปรับทั้งสองอย่างได้ปกติเราน่าจะปรับแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไอเดียของมันก็คือถ้าเกิดเราปรับตัวโวลต์นะครับ แล้วก็ตัวแอมป์เนี่ย นะครับ มันจะเป็นตัวที่จำกัดว่า ตัวแหล่งกำเนิดไฟตัวเนี้ย power supply ตัวเนี้ยจะจ่ายไฟออกมานะครับ โดยที่ความต่างศักย์จะไม่เกินที่เราปรับไว้ แล้วก็กระแสจะไม่เกินที่เราปรับไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดอันใดอันหนึ่งมันถึงที่เราปรับไว้ก่อนเนี่ยนะครับ มันก็จะค้างอยู่อย่างนั้น นะครับ โดยที่อีกอันหนึ่ง มันก็จะไม่ขึ้นตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างก็น่าจะทำให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้ วงจรที่เราจะใช้นะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นนะครับว่าเราใช้งานยังไง นะครับ ก็จะมีจริงๆก็เป็นแค่ตัวต้านทานนะครับหนึ่งร้อย โอห์มตัวนี้นะครับ ที่เราจะต่อต่อเอ่อให้เราเรียกว่าเป็นโหลดนะครับ นั่นก็คือตัวเหมือนกับเป็นหลอดไฟเลยทำนองนี้เวลาที่เราเอา แหล่งกำเนิดไฟนี้ไปไปจ่ายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโหลด นะครับ แล้วในขณะที่เราต่อโหลดเนี่ยนะครับ เราจะมีมิเตอร์สองตัวนะครับ ก็คือตัวสีเหลืองกับตัวสีแดง นะครับ โดยที่ตัวสีเหลืองเนี่ย จะวัดความต่างศักย์คร่อมโหลดนะครับ เพื่อที่จะดูว่าความต่างศักย์ที่เราปรับกับความต่างศักย์ที่เราอ่านได้คร่อมโหลดเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับ ส่วนตัวสีแดงเนี่ยเราจะวัดกระแสนะครับที่ไหลผ่านตัว ตัวโหลดของเรา นะครับ ทีนี้ในตอนนี้เราก็จะต่อวงจร ก่อนนะครับ วงจรที่จะต่อก็จะง่ายมากเลยนะครับ ก็คือ ต่อ ตัว สีแดง นะครับ มิเตอร์สีแดงซึ่งเราจะให้มันเป็น แอมมิเตอร์นะครับ เพราะนั้นเราก็จะปรับให้มันเป็นตัวแอม ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อ อนุกรมกับโหลดของเรานะครับ ซึ่ง เราก็จะต่อ ผ่าน ตัวโหลดของเรานะครับ แล้วก็ต่ออนุกรมผ่าน ตัวแอมมิเตอร์ เสร็จแล้วสีเหลืองนะครับ เราจะใช้เป็น ตัวอ่านค่าความต่างศักย์ นะครับ ก็ปรับไปที่ โหมดที่อ่านโวลต์นะครับ อันนี้นะครับที่เป็นขีดแล้วก็มีสามขีดตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เพื่อที่จะบอกว่าเราอ่านโวลต์ที่เป็นกระแสตรงนะครับ ถ้าเกิดเป็นกระแสสลับก็จะเป็น เส้นเหมือนกับเป็นคลื่นอันนี้ ซึ่งเราจะไม่ใช้นะครับ ตอนนี้เราเป็นวงจรกระแสตรง แล้วเราก็จะวัด โวลต์ที่ตกคร่อม นะครับ ตัว โหลดของเรา นะครับ ก็จะวัด หนีบ คร่อมตัวโหลดของเราอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวงจรของเรา ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามิเตอร์ที่อ่านทั้งคู่นะครับ มันไม่ได้อ่านศูนย์ไปเป๊ะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่า มันก็แล้วแต่เครื่อง power supply ครับ บางทีถ้าเกิดเราเปิดเครื่องแล้วก็เราไม่ได้จ่ายไฟเนี่ย มันก็จะมีไฟอ่อนๆออกมานะครับ แต่ว่า ระดับก็อยู่ที่ ตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ ทีนี้โหลดของเราเนี่ยมันเป็นตัวต้านทานที่มีค่า หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ แสดงว่าถ้าเกิดเราต่อไฟ โดยการจ่ายไฟไป ที่หนึ่ง โวลต์นะครับ มันก็จะมี กระแสที่ไหลอยู่ที่ สิบ มิลลิแอมป์ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมนะครับ ขั้นแรกที่เราต้องปรับก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะจ่ายไฟก็คือเราจะจ่ายไฟโดยที่ เราจะให้โวลต์ที่เราจ่ายเนี่ยมีอยู่ค่า หนึ่ง โวลต์นะครับ เราก็จะกดปุ่มปรับโวลต์ก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขมัน กระพริบ เราก็จะปรับ นะครับ ไปที่หลักนี้แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นหนึ่งโวลต์ นะครับ พอเราปรับไปเป็นหนึ่งโวลต์เนี่ย เราก็ต้องปรับแอมป์ด้วยนะครับ ว่าเราจะให้แอมป์มันสูงสุดที่ค่าเท่าไหร่นะครับหนึ่งโวลต์เวลาที่เราจ่ายเข้ากับหนึ่งร้อยโอห์มเนี่ยนะครับ V หารด้วย R ก็จะเท่ากับ I ใช่ไหมครับ ตามกฎของโอห์มก็จะได้แอมป์เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ซึ่งก็คือ สิบ มิลลิแอมป์ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันจ่ายที่หนึ่งโวลต์ได้นะครับ กระแสจะไหล สิบ มิลลิแอมป์เพราะนั้นเราต้องปรับให้แอมป์มันอย่างน้อยมีค่ามากกว่านั้นนะครับ มีค่ามากกว่านั้น ซึ่งก็อันนี้ปรับไว้ที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งก็น่าจะเพียงพอ เดี๋ยวเราจะลองเปิด ให้ แหล่งจ่ายไฟเราเริ่มจ่ายไฟดูนะครับ พอจ่ายปุ๊บเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า ค่าความต่างศักย์ที่อ่านได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า อันนี้ติดลบผมอาจจะต่อกับขั้วกันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณ หนึ่ง โวลต์อย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ค่ากระแสที่อ่านได้นะครับ ก็อยู่ที่ เก้า มิลลิแอมป์ ซึ่งถ้าเกิดดูที่ ตัวหน้าปัดนะครับของ power supply เนี่ย มันก็ ให้ตัวเลขที่ใกล้เคียงกับที่เราเห็นอยู่บนมิเตอร์นะครับ แสดงว่าตัว power supply ของเราเนี่ย ตอนนี้จ่ายไฟที่ หนึ่ง โวลต์ แล้วก็จ่ายกระแสที่ สิบ มิลลิแอมป์หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แอมป์ นะครับ ก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะครับ อันนี้อย่าลืมว่าตอนที่เราปรับ แอมป์นะครับ เราปรับไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ แต่ว่า โวลต์เนี่ยมันปรับไว้ที่ หนึ่ง โวลต์ มันสุดที่ หนึ่ง โวลต์ก่อนนะครับ เพราะนั้นมันก็จะค้างไว้แค่นี้ อีกอันหนึ่งที่เราเห็นได้นะครับ นั่นก็คือตรงนี้จะมีไฟที่เขียนว่าเป็น CV อยู่ นะครับ CV นี้ย่อมาจากคำว่า constant voltage นะครับ นั่นก็คือแปลว่าตอนนี้ตัว power supply ของเรานะครับ มันกันไม่ให้โวลต์มันเกินตัวนี้อยู่ ก็คือมันสุดที่ตัวโวลต์นะครับ ไม่ได้สุดที่ตัวแอมป์ ถ้าเกิดเราปรับให้ power supply มันสุดที่ตัวแอมป์นะครับ มันจะขึ้นตัว CC อันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า CC เป็นยังไง ตอนนี้นะครับลองปรับให้ตัวโวลต์มันขึ้นไปเป็น สอง โวลต์ดูนะครับ พอขึ้นไปเป็น สอง โวลต์นะครับ ตัวค่าความต่างศักย์ที่วัดได้ก็ลบ หนึ่งจุดแปดเก้า ว่าประมาณลบ สอง นะครับ ก็ใกล้เคียงกับที่อ่านได้บน power supply แล้วก็กระแสที่อ่านได้ก็ สิบเก้า เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดปรับให้มันเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็เป็นไปตามนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โหมด CV ตลอดนะครับ เพราะว่าแอมป์มันยังไม่ถึง limit ที่เราปรับได้ ทีนี้เราลองปรับให้ตัวโวลต์อยู่ที่ประมาณ ห้า โวลต์ดูนะครับ ตอนนี้กระแสที่ไหลเนี่ยนะครับ คือ สี่สิบแปด มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้ก็อ่านได้ สี่สิบเจ็ด ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ คราวนี้เราลองปรับให้แอมป์ที่เราตั้งนะครับ กระแสที่เราตั้งโดยบน power supply เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ใช่ไหมครับ มันยังไม่เกิน คราวนี้เราลองค่อยๆปรับลงดู ตะกี้มันที่ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ลองปรับไปที่ สี่สิบ ดู ก็จะเห็นว่าคราวนี้ไฟที่ขึ้นนะครับ คือไฟที่เขียนว่าเป็น CC นั่นก็คือตัวที่เราตั้งไว้นะครับ มันถึงตัวกระแสก่อน กระแสเราตั้งไว้ที่ สี่สิบ มิลลิแอมป์มันเกินไม่ได้นะครับ มันมัน cap อยู่แค่นี้ ซึ่งตอนนี้กระแสที่ตั้งไว้ สี่สิบ มิลลิแอมป์มันแปลว่า voltage ที่ให้กระแส สี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยมันอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเจ็ด โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่เราเราเรียกว่าเป็น CC ก็คือ constant current นะครับ กระแสคงที่ ถ้าเกิดเราให้กระแสมันต่ำกว่านี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็อ่านได้ สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ โวลต์ที่อ่านได้ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ช่างมันมันจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราไม่ได้แคร์ เราแคร์ที่ว่ามันทำยังไงก็ได้แหละ ให้ตัวกระแสนะครับ มันอยู่ที่ สามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้ voltage มันกลับไปเป็น ห้า โวลต์นะครับ เราก็ต้อง make sure ว่าตัวกระแสของเรานะครับ ที่เราตั้งไว้เนี่ยมันสูงพอนะครับ อย่างเช่นกลับไปเป็น หนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็จะกลับไปเป็นโหมด CV นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งโวลต์กับตั้งแอมป์ให้เป็นเท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราเอาโหลดไปต่อนะครับ power supply ก็จะจ่ายกระแสนะครับ โดยที่มันก็จ่ายกระแสสูงสุดเท่าที่มันจะทำได้แหละครับ แต่ว่ามันก็จะดูว่ามันถึง limit ที่เราตั้งไว้อันไหนถึงก่อนนะครับ อันไหนถึงก่อนก็จะค้างอยู่ที่อันนั้นนะครับ อย่างอันนี้ถึงที่โวลต์ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นที่ constant voltage ถึงที่แอมป์ก่อนก็จะขึ้นที่ constant current นะครับ คราวนี้เราจะลองต่อโหลดที่ไม่ใช่ตัวต้านทานปกตินะครับ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับที่เป็นหลอดไฟไฟท้ายของรถนั่นเองนะครับ ซึ่งหลอดไฟอันนี้นะครับมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามองใกล้ๆมันนะครับ จะเห็นว่ามันมี สองไส้ นะครับ ซึ่งมันก็คือหลอดไฟสองหลอดที่มันอยู่ใน อยู่ในบ้อหลอดเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว สายไฟนะครับก็จะมีอยู่สามเส้น นะครับ เส้นสีขาวเนี่ยก็จะเป็นเส้นที่เราเรียกว่า common นะครับ นั่นก็คือหลอดไฟสองไส้เนี่ยนะครับ มันก็จะมี ขั้วด้านหนึ่งของมันนะครับ ของทั้งสองหลอดเนี่ยจะเชื่อมกันก็คือเป็นเป็นหลอดเอ่อเป็นสีเส้นสีขาวนี้นะครับ แล้วก็สีแดงก็คือ ไส้อันหนึ่ง นะครับ สีเขียวก็คือไส้อีกอันหนึ่ง เพราะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะ จ่ายไฟเข้ากับหลอดไฟ นะครับ ไส้หนึ่งก็คือจับคู่สีขาวกับสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นสีขาวกับสีแดงหรือว่าสีขาวกับสีเขียวนะครับ อันนี้ เป็นหลอดไฟที่ใช้ใน รถยนต์ปกตินะครับ ซึ่งรถยนต์ปกติเนี่ย แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับมาจากแบตเตอรี่รถยนต์ซึ่ง ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ทีนี้เรามาลองดูว่าเราจะทำให้หลอดไฟตัวนี้นะครับมันสว่างขึ้นนะครับ โดยการใช้ power supply ตัวนี้ยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็สมมติว่าเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับหลอดไฟนี้นะครับ เราก็ น่าจะเริ่มด้วย ความต่างศักย์ ที่น้อยๆไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่า ดูลาดเราไปก่อนนะครับ พูดง่ายๆว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็สมมติว่าต่อ สีแดงนะครับกับสีขาวเพื่อที่จะเป็นหลอดไฟหลอดหนึ่ง ไส้อันหนึ่งนะครับที่อยู่ในนี้ ขั้นแรกเราก็ เปิดให้มันน้อยๆก่อนอย่างเช่นเราปรับที่ voltage อย่างเช่นหนึ่ง โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสอาจจะอยู่ที่ สัก สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วลองเปิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ กดเปิดปุ๊บ นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันเป็น constant voltage เพราะฉะนั้นมันสุดที่ หนึ่ง โวลต์ที่เราปรับไว้ นะครับ กระแสมัน ศูนย์จุดหนึ่งสี่หนึ่ง แอมป์นะครับ เรายังไม่เห็น แสงอะไรทั้งสิ้นนะครับในหลอดไฟนี้ ก็แสดงว่าเรายังขึ้นไปได้อีก ตอนนี้มันสุดที่โวลต์ใช่ไหมครับ CV ไฟ CV ขึ้น แสดงว่าเราก็ควรจะเพิ่มโวลต์ไปก่อน นะครับ กระแสมันยังมีช่องให้มัน ให้มันเพิ่มขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเราปรับไว้ที่ สามร้อย ถูกไหมครับ มันยังไม่ถึง สามร้อย แต่ว่า voltage อะหนึ่งโวลต์มันมันถึงแล้วนะครับ เพราะนั้นเราก็จะปรับให้โวลต์มันขึ้นก่อน ปรับโวลต์เป็น สอง โวลต์นะครับ สอง โวลต์ก็ ยังอยู่ที่ CV อยู่นะครับ แสดงว่าก็ยังค้างอยู่ที่ สอง โวลต์อยู่ กระแสก็ยังที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ยังไม่ถึง สามร้อย แสดงว่า voltage ก็ขึ้นได้อีก นะครับ อันนี้ถ้าเกิดมองดีๆ ก็จะเห็นนะครับ มันเริ่มมีสี เรืองๆอยู่ นะครับ ก็จะเริ่ม เห็นแสงสว่างนะครับ พอเราเริ่ม ใส่ voltage มากขึ้น นะครับ มันก็ยังเริ่มสว่าง ตอนนี้ voltage ไปที่ สี่ โวลต์แล้วนะครับ ความต่างศักย์ สี่ โวลต์ ยังอยู่ที่ CV อยู่ แสดงว่าเราใส่โวลต์เพิ่มขึ้นได้อีก นะครับ หก ก็ยัง CV อยู่ พอ เจ็ด โวลต์ปุ๊บนะครับ คราวนี้ ก็ยัง CV อยู่เหมือนกันนะครับ แสดงว่ามันก็ยังเพิ่มขึ้นได้อีก พอเป็น แปด นะครับ พอเป็น แปด ปุ๊บมันขึ้น CC แปลว่าตอนนี้กระแส cap อยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์เหมือนกับที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราเพิ่มโวลต์ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะไม่เกิดผลแล้วนะครับ เพราะว่ามันสุดที่กระแสที่เราตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดสาม แสดงว่าถ้าเกิดเราอยากให้มันสว่างกว่านี้ นะครับ คราวนี้เราต้องไปเพิ่มที่กระแสละ คราวนี้มาลองเพิ่มที่กระแสเป็น สี่ร้อย ดู ก็จะเปลี่ยนเป็น CV นะครับ พอเปลี่ยนเป็น CV ปุ๊บ ก็แปลว่าเรา กลับไปเพิ่ม voltage ได้นะครับ เก้า โวลต์ ก็ยัง CV อยู่ สิบ โวลต์ ก็ยัง CV อยู่นะครับ สิบเอ็ด ก็ยัง CV พอ สิบสอง ปุ๊บ ก็ยัง CV นะครับ เพราะว่าตัวแอมป์ที่เราปรับไว้คือ สี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ เรารู้ว่ามันเป็น หลอดไฟที่ใช้ในรถนะครับ ก็ไม่ควรจะทำให้เกิน สิบสอง โวลต์ เพราะว่าหลอดอาจจะขาดได้ นะครับ เราก็คงจะไม่ไป ที่ความต่างศักย์สูงกว่านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสลับไปที่อีกไส้หนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือไส้สีเขียวนะครับ ดูว่ามัน ทำงานเหมือนกันไหมนะครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆปรับ voltage ให้มันลดลงก่อน นะครับ แล้วก็ปรับกระแสให้มันลดลง อยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ ปิดแหล่งจ่ายไฟ คราวนี้เราจะสลับนะครับจากสีแดงนะครับไปยังสีเขียว เพื่อที่จะ สลับเป็นไส้หลอดอีกไส้หนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ ก็เพิ่ม จริงๆเพิ่มจากเดิมก็ได้นะครับ เป็น สอง โวลต์นะฮะ แล้วก็ลองเปิดดูว่าเป็นไง ก็ กระแสมันสุดก่อนนะครับ คราวนี้ ก็เดาได้ว่า ไส้หลอดอันนี้นะครับ มีความต้านทานน้อยกว่าอีกอันหนึ่ง เพราะว่ากระแสมันพุ่งเร็วเหลือเกินนะครับ เราก็เพิ่มกระแสไปนะครับ ก็จะเห็นว่าที่กระแสสมมติตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดเก้า แอมป์นะครับ คราวนี้มันสุดที่ CV ก็คือ สอง โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเราค่อยๆเพิ่ม ตัวโวลต์ขึ้นไปนะครับ ถึงจุดนี้เราก็จะเห็นว่ามันกลับไปเป็น CC แสดงว่าตัวนี้กินกระแสค่อนข้างเยอะนะครับ เราปรับให้กระแสมัน อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันค้างอยู่ที่ เจ็ด โวลต์นะครับ อันนี้เป็น CV mode นะครับ เราทำให้มันเป็น แปด นะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง นี่เป็นความต่างๆที่เราพยายามไม่ให้มันเกินแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นหลอดไฟที่ใช้กับแบตเตอรี่รถ แต่ว่าคราวนี้มันยังเป็น CC นะครับ แสดงว่ากระแสมันขึ้นได้อีกนะครับ เราก็จะปรับกระแส โอเค อันนี้ก็คือสุดแล้วนะครับ แสดงว่าหลอดตัวนี้เนี่ยนะครับ ไส้ของมันนะครับ ไส้อีกอันหนึ่งไส้สีเขียวเนี่ยนะครับ มันกินกระแส หนึ่งจุดห้า แอมป์นะครับ ใช้ที่ voltage ประมาณ สิบสอง โวลต์ ถ้าเกิดจำได้อันก่อนหน้านี้นะครับ มันกินกระแสอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่ามันสว่างกว่านะครับ เพราะว่ามันกินกระแสเยอะกว่านะครับ ก็สามารถนะครับใช้ power supply ในการ test นะครับหลอดไฟพวกนี้ได้นะครับ โดยที่เริ่มจาก voltage ต่ำๆ แล้วก็กระแสต่ำๆได้นะครับ ทีนี้เราก็ปรับให้มันน้อยลงก่อนที่จะปิดนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นการใช้งาน power supply หรือว่าแหล่งกำเนิดไฟแบบง่ายๆนะครับสำหรับแหล่งกำเนิดไฟยี่ห้ออื่นหรือว่ารุ่นอื่นนะครับ ก็อาจจะมีฟังก์ชันอะไรที่มันซับซ้อนกว่านี้ แต่ว่าในด้านเบสิกการใช้งานแล้วก็จะเหมือนกับที่เราเห็นในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนก็สามารถเอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในการใช้งาน power supply ชนิดต่างๆ ได้ครับผม